สวัสดีครับเฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้ อ่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีแม่ แม่ผมสอนฮวกครับผม โอ้พี่พี่น้อง น้องเอ้ย อาญะศิลพี่น้องฮวกครับ ถึงเขียดฮวกกบเล่นมาแม่
เป็นเรื่องเด้อเป็นเรื่องพร้อมเด้อบอกเขาเจ้า
เอาไปเลี้ยงเฮ็ดหยังอ่ะ
ตอนเป็นเรื่องนั่น
ว้าย หาว่า
เรื่องธรรมชาตินะ
ใส่เบ็ดนั่นแหล้วพี่น้อง อาจว่าเนี่ยอาจผมจะได้ใส่เบ็ดพี่น้องครับ เอา แม่เอาใส่ใดแม่สอนใส่ใดหัน
ใส่หม้อหนึ่งมาเที่ยวอีกแล้วมาเที่ยวอีก
นี่ครับผมจะเอาเขาไปในบ้านไปให้
เอามาแน่บ่ล่ะ
ฮะ
มาใส่ปู
เอาอันเอาถุงเขียวมานำอยู่
เอามาถุงเขียวมาใส่เขียด อีปูใส่กูอันเนี้ยเลย
เขียดหลายบ่
เขียดมันกับความกันนี่แล้วหลายเป็นหยังนี่
โอ้เสียดายกบพี่น้อง
นี่แนวอันไว้
กบเมื่อคืนนี่ผมไต่มา เต้นออกไปใส่บุผมย่านมันเต้นออกหนทางอยู่พี่น้องเต้นออกหนทางแล้วคนขี่ไก่มามาเห็น จับไปเบิดทั้งทั้งถุงเขียวเลยนะสงสัย โอ้ย กบแม่บักไง แปะเครื่องโล่พุ่นนะ เอายังไงจึงขี่ลงไปได้วะ ลงพุ่นลงพุ่นพี่น้อง ป้า แม่ผมผมนึกว่าเราเสียนั่นเล่าขึ้น เรามาผู้เดียวได้พี่น้อง
มาแต่หมู่บ้านนั้นให้ข้า ปวดแขนปวด
ป้าดพี่น้องคุณ
ปวดโกดไปเทใส่คูเมียเด้อ
พี่น้อง ครับโอ้มีหอดแมงดาพี่น้อง
แม่ดาได้สองตัว
คุณน่ะแมงดาก็มีพี่น้องโอ้สือว่าอุดมสมบูรณ์
แต่อันให้ไม่ไงอันนี่ท่า
ครับ
แม่จะ
เดี๋ยวจะไปย้ายผมเป็นผู้ใส่ขี่เนาะ จำนี่ใส่เบ็ดได้บ่พี่น้องผมว่าผมว่าได้เด้นี่ เดี๋ยวผมก็สิแบ่งขังไว้ใส่เบ็ดน้ำพี่น้องมันจะตายบ่เฮ้อ
เอาไปปล่อยไว้อันมองพ่อเฮ็ดเลยนะ ไปเลือกตัวสดๆปล่อยไว้ในสวนพ่อเฮ็ดไว้นะ ไปเฮ็ดไว้ ก็สั่งการเดี๋ยวแม่สิสอนเอาไปที่หลังจังเสียวไปใส่ดอก
เออ เอาสั่งก็ได้
เทใส่อันนั้นแม่งแม่งดากับอัน อันนั้นคู่นั่นน่ะนะเทใส่กันเนี่ย
ครับ
มันเสียเน่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศนี่แม่สอนจะเข้าก่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนบ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนแล้ว
ผู้น่ะเบิ่งดูมาเบิ่งดู
ป๊าดพี่น้องเด้
ได้บาทละซ้ำนี่นี่หาใช้ได้นี่กู บาทละซ้ำนี่ล่ะ
ป๊าดโถพี่น้องสาสาสาเจ้าของตักลงต้นหน้านี่เด้เนาะพี่น้อง
ข้าวเดียว บาทละซ้ำ
พี่น้องก็เห็นตัวเมื่อกี้นี่ผมถ่าย มีทางนี้เราท่านได้สอนมาได้ครับนี่
เบิ่งบ่ มาบุ้ง มึงเร็วน่ะ
เบิ่งดูพี่น้องโอ้
คุณน่ะ
แม่พี่น้องมีแต่ฮวกกบเด้พี่น้อง
เห็นบ่
บาทละบาทละแปะหมก <laughs> บาทละแปะหมกเนาะแม่เนาะ เบิ่งดูพุ่น
โอ้ยบ่เคยพอจักเทีย
ทางนี้ยังท่านได้มี
สอน
ทางนี้ท่านได้สอนอยู่พี่น้อง
บ่จงไว้ก่อน
จงไว้ก่อนเนาะสั่นอีแม่ว่าสอนแต่หม่องเก่าไปก่อนเนาะ โอ้ ไปย้อนละแม่เราได้เป็นมหนึ่งเป็น นั่น พี่น้องนี่แหละครับวิถีชีวิตของคนอีสานเด้อครับเด้อ กะ คลิปนี้กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเนาะ Studio บ้านนอกบ่ได้ลงคลิป โดนเติบแล้วโมจักคำสิหากินสู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าได้เฮียแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้เฮียแล้วได้เฮียแล้วมื้อนี้บ่ได้ไปซื้อยาก เบ็ดก็มีอยู่บ้านครับผมเดี๋ยวผมจิ พาพี่พาน้องหาใส่เบ็ดครับ เดี๋ยว โอ้ ได้บาทละสะอ่อนคักเนาะมัน
จะมองเก้าข้างไหน
ล้ำขี่เกา แม่สอนมาแต่มุมผุนบ่
สอนไปแล้วก็สอนกลับมา
โอ้
ลาไปไม่
ถ้าแม่นอัน โอ้น้ำก็ขึ้น
เขียดจะหน้ามันวางหันมันโค้มกันหลายคืออย่างนี้
เขียดจะหน้า
มันโดดออกเงินโค้มกัน
อืม
มีคนนี้ได้
จะเขียดจะหน้าจะเขียดหน่อยพี่น้องเต็มอยู่ แมงดาก็มีไตงมๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ผุนนะ สะอ่อนคักสะอ่อนเนี่ย โอ้ระวังงูด้วยแม่งูตัวหนึ่งเลื้อยขึ้นเทิงพุ่น งูสาซื่อๆดอกพี่น้อง งูสาครับ กำลังเลื้อยขึ้น นี่ล่ะ ลงมาอีกแล้วไปแล้วพี่น้อง โอ้ไอ้เจ้านี่
ถือละเกียด อ่านโค้มกันว่าสอนได้ บาทละสี่โค้มหาโค้ม
<laughs> มันก็สิออกตัว มันบ่มีถุงเขียวเนาะ
เดี๋ยวคนซองเด้อ
ฮะ
คนซองได้เปล่าไปหาไง
มวยคนซองดอก เขายีสอนบ่ อันนี้มันบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสาส่วนบุคคลครับ สาของ ทางอยู่ของอันส่วนบุคคลมันบ่แม่นอันธรรมชาติ แต่ว่าคันคนฮู้เขาก็มาคือเก่าเด้เนาะแม่เนาะ
หาเจ้าของ
สาเจ้าของอันนี้คือเฮาสอนเอาแต่พ่ออยู่พ่อกินพ่อครอบครัวเฮาก็ สิปล่อยมันเป็นกบต่อไปครับ
ปล่อยมันไง
อืมปล่อยมันใหญ่เป็นกบค่านี่ต่อไปเพราะว่าถ้าเฮาบ่ปล่อยนี่กบสิว่าแพ้เด้ เฮาต้องปล่อยพี่น้อง บ่แม่นว่าปล่อยแบบมัน เอ่อนั่นเด้เฮาก็ต้องปล่อย ปล่อยตามธรรมชาติมันนี่แหละอย่างไรเฮาก็สอนบ่ได้เบิดคู่ตัวเนาะแม่เนาะ
บ่บ่บ่
อย่างไรก็
แต่สินะมาเพหอด
อืม มันเฮาเฮาสอนหวิงเฮาบ่ได้สอนไอ้ผ้า ผ้าแยงครับ คันแม่นจั่งซั้นคนที่เขาเจ้าสิเอาอีหลีเขาเจ้าก็ ฮื้อออกนี่เอาผ่านอิหยังก็ ด่างซ้อนนั่นนั่นเนาะ ฮื้อออกดีๆด่างซ้อน ซ้อนลากมันก็สิได้ เบิดกูโตพุ่นล่ะพี่น้อง ซ้ำฮวก
อืม
มันออกมัน
ออกมาที่ปูบ้าน โอ้
อีปูก็ได้พี่น้อง
เอาไปเจ้
อีปูอันนี้อีปู
มันเหี่ยวมึง
โอ้ อีปูพี่น้องอีปูก็ได้ แต่ว่ามันบ่แม่นอีปูนาคือตะกี้ครับมันเป็นอีปูไอ้ ปูหินปูที่เขาเจ้ามาปล่อยปูปูพระราชินีครับเขาเจ้าว่า อ๋อนี่นะครับวิถีชีวิต สะออนครับพี่น้องเอ้ยฝน หัวก็ตกนี่แหละพี่น้อง ไปบัดนี้ผมซื้อสิเข้าบ้านแล้วพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับผม ก็สำหรับ อ่า Studio บ้านนอกก็ยังเฮ็ดช่องอยู่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่า การหาอยู่หากินมันอาจสิหายากแน่เพราะว่ามัน พอหาได้แต่พวกที่มันบ่ผิดกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ พวกผิดกฎหมายเฮาก็หาบ่ได้ แล้วก็ถ่ายลงคลิปถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ ก็ถ่ายได้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะบ่ได้เป็นการฆ่าหรือว่าการ ไปดัก แบบให้เห็นโตมาจังซี่นะแต่ว่าวิธีการดักอิหยังซี่ก็อาจสิเฮ็ดได้อยู่พี่น้อง ครับเอาละครับพี่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ คุณแม่สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
เออ
ตอนไปปล่อยก่อนบัดนี้ไปปูเลี้ยงไปลองเลี้ยงลองเบิ่ง
ครับ